สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอ่าเรื่องมีแฮงจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนมีหลายคอมเมนต์นะคะอ่า เอฟ ซี พี่ลินหลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องอ่ามีเซ็กกับฝรั่งมีเพศสัมพันธ์อย่างประมาณนี้นะคะพี่ลินก็เลยจะมา เคลียร์นะคะก็เลยสิมาเว้าเรื่อง นี่ให้ฟังนะคะ เพราะว่าเพราะว่าบางคนผู้หญิงไทยเฮาบางคนนะคะ คนไทยเฮาสิสับสนระหว่างวัฒนธรรม ของฝรั่งกับวัฒนธรรมไทย อันนี้นะคะพี่ลินบอกไว้เลยว่าเรื่องเซ็กเรื่องมีเพศสัมพันธ์น่ะ วัฒนธรรมของไทยกับของฝรั่งเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ บางคนมีคนมาถามว่าพี่ลินคะ ไปออกเดทกับฝรั่งนี่ฝรั่งขอมีเซ็กด้วย เราสมควรที่จะมีไหมคะ พี่ลินตอบแบบ ตรงๆแรงๆตามสไตล์พี่ลินเลยนะคะ มันเรื่องของเธอนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเธอ มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าหนูชอบเขา ถ้าเกิดหนูเห็นว่าเขาของใหญ่โอ้ยเป็นตาแซบนำเลยนะคะ ไม่ต้องจงนะคะ เก็บไว้ทำไมของดีนะคะ ของดี เห็นแล้วเราต้องรีบไขว่ไขว่คว้านะคะ มันมาถึงมือแล้ว ถ้าหนูชอบ ถ้าหนูอยากได้เอาเลยค่ะ ถามว่ามันผิดไหมบ่ผิดนะคะ ถ้าในถ้าในพูดถึงอ่าอย่างพี่ลินพี่ลินมาอยู่ต่างประเทศ พี่ลินมามีสังคมฝรั่งอ่าอยู่กับฝรั่ง มาวัฒนธรรมมาอยู่ในวัฒนธรรมสังคมแบบนี้ การมีเซ็กส์การมีเพศสัมพันธ์ คือมันเป็นเรื่อง ธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติมาก คือถ้าเกิดว่าพี่ลินอ่าไปยะสมสมมุติว่าดิฉันไปเจอใครอย่างเงี้ย คือสมมุติว่าดิฉันไปเที่ยวเอาพูดแบบไม่อายนะ อย่างพี่ลินไปไปเที่ยวไปเจอผู้ชายไปนั่งคุยนั่ง drink กับไปคุยกับผู้ชายไปเจอผู้ชายอะไรเงี้ย เออถ้าเกิดว่านั่งคุยกันชอบกัน เห็นว่าเออต่างคนต่างฝ่ายต่าง มันเป็นตาแซบแต่ผู้ชายเป็นตาแซบดิฉันก็ไปนะคะ เพราะว่าการมีเซ็กอย่างขอย้ำเลยการมีเซ็กการมีเพศสัมพันธ์ ในสังคมฝรั่งเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องปกติ มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของคุณทั้งสองฝ่าย แต่นะคะ อย่างที่พี่ลินบอกคือมันเป็นความพอใจของคนสองคนนะคะ แต่สิ่งที่ร้ายแรงนะคะ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดไม่ถูกต้องของที่นี่นะคะ ของประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือ เขาจะไม่บังคับฝืนใจกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบังคับบังคับฝืนใจกัน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ข่มเหงจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ถือว่าผิดนะคะ อันนี้คือผิดกฎหมายด้วยนะคะ สามารถเอาผิดได้ เขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในเรื่องนี้การข่มเหงจิตใจ รวมทั้งการข่มขืนอะไรประมาณนี้ด้วยถือว่าร้ายแรงมาก แต่ที่นี่ ปัญหาการข่มขืนนี่แทบจะไม่มีเลย วัฒนธรรมของคนที่นี่เนี่ยฝรั่งเนี่ย ประเทศนอร์เวย์เนี่ยนะอันนี้อันนี้พี่พี่จะพูดถึงประเทศนอร์เวย์ดีกว่าว่า การที่เขาสั่งสอน การที่เขาให้ให้ความรู้เรื่องนี้กับลูกกับเยาวชนเนี่ยของเขาเนี่ยเขาทำยังไงนะคะในกฎหมายของประเทศนอร์เวย์แล้วเนี่ยในกฎหมายจริงๆเนี่ยเด็กอายุ สิบหก ปีนะคะ เริ่มจาก สิบหก ปีเขาอนุญาตให้มีเซ็กได้ มีเซ็กได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาอนุญาตให้ ซื้อเครื่องป้องกันอย่างพวกถุงยางอ่าถุงยางอนามัยอะไรอย่างเงี้ยยาคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถซื้อ เครื่องตรวจครรภ์ได้นะคะคือเขามีอิสระในการในการทำในการมีเซ็กแล้วหลังจากที่อายุสิบหกปีนะคะอันนี้เป็นกฎหมายเลยนะแล้วก็ แล้วก็เด็กอายุสิบหกปีถ้าเกิดว่า เขาไปมีเซ็กนะกับแฟนกับใครก็แล้วแต่แล้วถ้าเกิดว่าเขาตั้งท้อง เขาสามารถทำแท้งได้โดยถูกกฎหมายโดยที่ไม่ต้องไปบอกพ่อบอกแม่บอกผู้ปกครองโดยที่ไม่ต้องรับการยินยอมจากผู้ปกครองอันนี้มันเป็นกฎหมายของประเทศเขานะคะแล้วก็ ย้ำเลยว่าประเทศนอร์เวย์นะคะการทำแท้ง คือถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายนะคะไม่ผิดกฎหมายอ่าเวลาที่คุณตั้งครรภ์เนี่ยอ่าเวลาที่เราตั้งครรภ์ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมอ่าแล้วสถานะโอ้กูจนอยู่เลยกูยังไม่พร้อมจะมีลูกกูยังไม่อยากพร้อมที่จะเป็นแม่คุณก็ไปสามารถทำแท้งได้เลยที่โรงพยาบาลคือถูกกฎหมายสามารถทำได้นะคะพี่ลินคิดว่ามันมันเป็นการดีนะ มันมันมันเป็นกฎหมายที่ดีมากมันเป็นการดีมากเลยที่คุณสามารถทำแท้งถูกกฎหมายได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเรามีลูกโดยโดยช่วงที่เราไม่พร้อมเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาสังคมเด็กจะกลายเป็นแบบว่าจะโตขึ้นมาเหมือนอ่าขาดขาดเกินเกินเป็นเด็กมีปัญหาอะไรประมาณนี้ยังยังสังคมไทยเราเห็นไหมไม่อนุญาตให้ทำแท้งทำอะไรได้เพราะว่าบ้านเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเมืองพุทธใช่ไหมแล้วแล้วคราวนี้เป็นไงล่ะทำไม่ได้พลาดท้องขึ้นมาออกมาก็เป็นปัญหาสังคม นะคะมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือประเทศนอร์เวย์เขาจะคิดไปแบบ เขาจะคิดไปยาวๆไงเธอเขาจะคิดไปถึงอนาคตเออถ้าเกิดว่าเด็กเกิดมาแล้วไม่มีคุณภาพ เออเด็กเกิดมาแล้วมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะยิ่งเป็นจะส่งผลในอนาคตของเด็กอะไรประมาณนี้เขาก็เลยนี่แหละค่ะเขาก็เลยอนุญาตให้ ทำแท้งได้นะคะมันขึ้นอยู่ที่ความสมัครใจของเราคือลูกของเขาเนี่ยเขาเขาจะไม่ห้ามให้ลูกของเขาไม่ห้ามเรื่องการมีเซ็กมีอะไรนะคือการมีเซ็กของเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากมีเซ็กมีอะไรลูกเขาออกไปข้างนอกไป มีซ่งมีเซ็กเอาแฟนเอาอะไรมานอนในบ้านเขาก็ไม่เคยว่าเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ มีอิสระในเรื่องเพศนะคะประเทศนอร์เวย์เนี่ยผู้ชายสามารถแต่งงานกับผู้ชายได้โดยถูกกฎหมายนะผู้หญิงก็สามารถแต่งงานกับผู้หญิงได้โดยถูกกฎหมายนะคะเขาจะให้อิสระในเรื่องเพศในเรื่องความชอบในเรื่องพวกนี้มากนะคะแต่เขาจะสอนลูกเขาเรื่องการป้องกันให้ความรู้ กับลูกเรื่องการป้องกัน อะไรอย่างนี้นะคะเขาจะไม่ห้ามเรื่องเซ็กคือเรื่องเซ็กเรื่องเซ็กการมีเพศสัมพันธ์ของฝรั่งเนี่ย เขาถือเป็นเรื่องปกติมากนะคะถามว่าอย่างที่พี่มาถามว่าพี่ลีนาหนูไปเดทกับผู้ชายครั้งแรกหนูอยากไปนอนกับเขานะเขาเป็นตาแซบอะไรอย่างเงี้ยคือหนูนอนได้ไหมเขาจะบ้าอะไรหนูไหมอะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเธอ นะคะถ้าเธออยากได้มาทำมันเป็นตาแซบก็เอาโลดไม่ผิดนะคะไม่ผิดอันนี้ขอย้ำเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติแต่นะคะ หลายหลายคนนะคะหลายคนที่ไม่เข้าใจนะคะว่า อ่าแยกแยะไม่ออกระหว่างเรื่องเซ็กกับอ่ากับเรื่องความรักเนี่ย คุณ อ่าคำว่าชอบกับคำว่ารักเนี่ยมันคนละมันคนละความหมายกันนะ อันนี้สำหรับฝรั่งคือประเทศนี้คือความหมายมันคนละอย่างกันนะคะ เขาสามารถนอนกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่เขาชอบนะต่างคนต่างชอบกันต่างคนต่างชอบกันอ่ะตกลงกันโอ้ยวันนี้ฉัน <laughs> ฉันมีอารมณ์อะเราไปนอนกันเถอะเออเราชอบกันอยากไปนอนด้วยกันก็ ก็คือจบน้ำแตกแยกทางอันนี้คือความชอบ อ่ามันจะไม่ใช่ความรักนะ คือมีเซ็กกันก็จบอันนี้ต่างคนต่างชอบกันไงยัยลีกกี่ไดคือฉันชอบคุณอ่ะฉันอยากนอนกับคุณอะไรเงี้ยก็ไปนอนกัน แต่นะคะคนประเทศนี้เขาจะมีเซ็กเซ็กได้เขามีเขามี อิสระในเรื่องเซ็กได้เขานอนกับใครก็ได้กับคนที่เขาพอใจ แต่การนอนด้วยกันน่ะ คือไม่ได้แสดงว่าคุณเป็นแฟนเขาเลยนะมันไม่เหมือนวัฒนธรรมไทยนะเขามีเซ็กกับใครก็ได้ที่เขาชอบหรือต่างคนต่างชอบกันมีเซ็กกันแต่ไม่ใช่ความรัก นะคะแต่ไม่ใช่มาความรักมันคนละเรื่องกัน นะคะความรักนั่นอีกกรณีหนึ่ง ความชอบอีกกรณีหนึ่งเพราะว่าประเทศคนฝรั่งประเทศนี้เขาจะแยกแยะระหว่างเรื่องคู่นอนกับคู่รัก คู่นอนกับคู่รักมันไม่เหมือนกัน บางคนนะคะบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา มีอะไรด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยที่อย่างที่นี่เขาเรียกว่าซัมบูนะคะซัมบูก็คืออยู่ด้วยกัน บางคนอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสี่ปีลูกสองคนสามคนเขายังไม่แต่งงานกันก็มี นะคะแล้วก็แล้วฝรั่งเนี่ย ก็ไม่รู้นะคือฝรั่งเนี่ยประเทศเนี้ยบางคนนะคุณเขานอนกับเขานอนกับผู้หญิงไม่รู้ว่ากี่คนเป็นสิบเป็นร้อยคนเนี่ยเขายังไม่เขายังไม่เรียกแฟนเลยนะคะคือคนประเทศเนี้ยฝรั่งประเทศนี้ค่อนข้างเลือกเลือกเยอะนะ นั่นเท่าเท่าที่พี่เดนเห็นเขาค่อนข้างที่จะแบบ กว่าที่เขาจะแต่งงานกับใครสักคนได้เนี่ยโอ้ยาก ยากมากคือเอาอย่างนี้เลยคือผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนนอตเนี่ยคนประเทศนอร์เวย์เนี่ย ถ้าใครได้ได้โดนผู้ชายขอแต่งงานเนี่ยเขาถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เขาดีใจมากคือเขา Amazing เขามีความแบบ success ในชีวิตของเขาแล้วอะไรประมาณนี้เรื่องแต่งงานสำหรับผู้หญิงที่เนี่ยสำคัญมาก สำคัญจริงๆเพราะว่าน้อยคู่นะคะน้อยคู่ที่จะแต่งงานกันแต่ส่วนมากก็คือจะอยู่ด้วยกันเฉยๆอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครแบบถึงขั้นเอ่อ ที่ว่าโดนขอแต่งงานอะไรเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะคะเพราะผู้หญิงไทยเราก็โชคดีนะเธอก่อนจะได้มาก็ผู้ชายก็ต้องขอแต่งงานก่อนถึงจะมาอะไรอย่างนี้ไงเราก็ เรื่องแต่งงานของเราก็ผู้หญิงไทยคือผู้หญิงไทยแพงนะคะเธอฉันแพงนะคะถ้าเธออยากได้ฉันเธอก็ต้องแบบแต่งงานกับฉันก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแต่นั่นแหละพี่ก็เอามาแชร์นะคะเอามาแชร์เอามาเล่า เพื่อบางคนอาจจะแบบแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่อง ความรักความชอบความใคร่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับฝรั่ง มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่ว่าสำหรับคนไทยเราก็น่าจะประมาณนี้ไหมเดี๋ยวนี้ก็ เห็นมีทรงคือกับเป็นเรื่องทรงเรื่องเซ็กก็ถือว่าเป็นถือว่าค่อนข้างมีอิสระในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะกันแล้วนะคะเมืองไทยก็พี่พี่เข้าใจว่าบางมันก็เป็นวัฒนธรรมนะคะเป็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของไทยเรามาแล้วก็ เราก็สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะ แต่ว่าพี่ลินก็มาแชร์มาเล่าให้ฟังว่าสังคมฝรั่งวัฒนธรรมของฝรั่งในเรื่องการมีเซ็กการอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันแตกต่างกันมากสำหรับคนไทยสมัยก่อน แต่ว่าสมัยนี้มันไม่น่าจะแตกต่างกันเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอ่ะเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันมีเซ็กกับเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเขามันจะแบบไม่เป็นหญิงไทยใจงามไหมมันจะดูไม่สวยไหมมันจะดูไม่แพงไหม อย่าไปคิดแบบนั้นเลยค่ะ มันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเรานะคะ ทุกคนมนุษย์ทุกคนมีความต้องการ มีความใคร่ เราคนเรามันต้องมีเซ็กนะคะ อันนี้ <laughs> อ่านอกจากสักคนที่ตายที่ตายด้านนะ ไม่มีความรู้สึกไม่อะไรอันนั้นอันนั้นไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ว่าถ้าเราในเมื่อเรายังมีอารมณ์เป็นคนปกติอยู่เราก็ย่อมอยากจะมีความรักความใคร่อยากมีเซ็กมันคือเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ถ้าคุณจะมีเซ็กกับใครมันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของคุณ ความพอใจของคนทั้งสองฝ่าย แต่ว่าอย่าข่มเหงจิตใจกัน อันนี้ก็พอแล้วนะคะ นะ ยังไงวันนี้พี่ขอปิดคลิปแค่นี้เอาสาระมาฝากแล้วมีอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ